นะครับ
ครับคุณณัฐชาติอีกสักสองสามนาทีได้ไหมฮะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเชื่อว่าจะมีคำถามอื่นที่เกี่ยวกับปตท.อีกเยอะนะฮะ
โอเคครับ
ครับ
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงเป็นประเด็นเรื่องราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นกับราคาส่งออกนะครับว่าบางครั้งทำไมเราส่งออกในราคาที่ถูกกว่าราคาหน้าโรงกลั่น นะครับก็อย่างที่ภาพแรกที่ผมชี้แจงก็คือประเทศไทยเรามีการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปไปจำหน่ายเพราะเราใช้กำลังกลั่นที่เราเหลือนะครับ ราคา ขายให้เพื่อนบ้านถ้าอย่างลาวเขมรพม่าซึ่งเรามีชายแดนติดกันเนี่ยราคาที่ขายส่งออกไปก็คือราคาหน้าโรงกลั่นเมืองไทยเนี่ยนะครับบวกค่าขนส่งไปถึงชายแดนไม่ว่าจะเป็นที่ท่าขี้เหล็กไม่ว่าจะเป็นที่หนองคายไม่ว่าจะเป็นที่แม่สอดนะครับ ราคาก็คือราคาเดียวกันนะครับแต่ว่าที่ถูกกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าราคาที่ขายส่งออกก็คือถอดภาษีทั้งหลายแล้วออก ภาษีแวตสินค้าส่งออกเราก็ขอคืนแวตคืนสรรพสามิตใช่ไหมครับแล้วบางครั้งเนี่ยสเปคน้ำมันในพม่าสเปคน้ำมันในลาวสเปคในเขมรยังไม่เท่ากับสเปคไทยเพราะฉะนั้นเราก็ส่งน้ำมันที่มีเกรดต่ำกว่าที่คุณภาพในบ้านเราเนี่ยไปขายเพราะฉะนั้นราคาก็เลยทำให้บางครั้งก็ต่ำกว่าในประเทศเพราะว่าภาษีมันถูกยกออกไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นส่งออกทางเรือเนี่ยเราต้องส่งออกไปแข่งกับใครครับแข่งกับสิงคโปร์ซึ่งเป็นโรงกลั่นใหญ่กว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับราคาเพื่อให้ไปถึงปลายทางแล้วแข่งขันได้นะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยก็เป็นราคาที่หน้าโรงกลั่นเนี่ยบวกจะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยบวกภาษีสรรพสามิตเทศบาลกองทุนกองทุนอนุรักษ์ภาษีมูลค่าเพิ่มนี่คือสิ่งที่ ทับเข้าไปเหนือต้นทุนของน้ำมันที่แท้จริงนะครับจะเห็นได้ในโครงสร้างราคานะครับอันนี้ราคาเมื่อวานนะครับ ก็เห็นว่าจริงๆเนี่ย ส่วนสีฟ้าข้างล่างก็คือต้นทุนที่เป็น ราคาที่เอาน้ำมันดิบมากลั่นนะครับแล้วก็เทียบกับสิงคโปร์เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือดีเซลเนี่ยต้นทุนใกล้ๆเคียงกันหมด แต่ราคาขายเนี่ยเบนซินเก้าสิบห้าอยู่ที่สี่สิบหกบาทแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่สามสิบเก้าบาทจนกระทั่งถึงดีเซลสามสิบบาท ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยคือคือต่างกันตรงโครงสร้างภาษีนะครับ อย่างเช่นกองทุนเนี่ยเบนซินเก้าสิบห้าเนี่ยเก็บไปถึงเก้าบาทสี่สิบห้าตังค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเก็บสี่บาทดีเซลตอนนี้ก็เก็บเหมือนกันนะครับประมาณสามบาทนะครับตัวภาษีสรรพสามิต เบนซินเก็บเข้าไปเกือบเจ็ดบาทกว่านะครับ เก้าสิบห้าเนี่ยเจ็ดบาทเจ็ดสิบ แก๊สโซฮอล์แค่ หกบาทเก้าสิบสามดีเซลเกือบจะไม่เก็บเลยคือจุดศูนย์หนึ่งนะครับส่วนส่วนบนสุดนะครับที่เห็นเป็นสีฟ้านะครับอันนั้นน่ะคือค่าการตลาดคือส่วนที่บริษัทน้ำมันได้รับนะครับก็จะเห็นว่ามันอยู่ประมาณแค่ บาทห้าสิบของดีเซลจนถึงของบาทสี่สิบเอ็ดของเบนซินเก้าสิบห้า เหตุที่เบนซินเก้าสิบห้าสูงเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นน้ำมันนโยบายซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการส่งเสริมให้ใช้ตัวนี้มากนะครับเพราะรัฐบาลต้องการให้ให้ใช้มาใช้แก๊สโซฮอล์นะครับเพราะว่าจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังของภายในบ้านเราหรืออ้อยนะครับ นะครับและค่าการตลาดตัวนั้นเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณตามศึกษาเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณบาทห้าสิบเพื่อเอ้ยบาทแปดสิบเพื่อให้บริษัทน้ำมันอยู่ได้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ไม่เกินบาท ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองก็จะเห็นว่าบริษัทน้ำมันต่างชาติเนี่ยมีแต่จะถอยออกไปนะครับ คิว เอ ถอยไป บี พี ถอยไปนะครับแล้วเร็วๆนี้ก็อาจจะมีเปโตรนัสออกไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าค่าการตลาดบ้านเราเนี่ยมันต่ำนะครับแล้วค่าการตลาดเนี่ยก็ไม่ใช่กำไรนะครับแต่เป็นส่วนของที่จะต้องมาแบ่งกันระหว่างบริษัทผู้ค้าน้ำมันกับเจ้าของปั๊มน้ำมันเจ้าของปั๊มเอาไปเกือบครึ่งหนึ่ง บริษัทน้ำมันใหม่ครึ่งหนึ่งแล้วยังต้องมีหักค่าใช้จ่ายค่าขนส่งค่าสำรองค่าอะไรต่างๆแล้วถึงจะเป็นเหลือกำไรสุทธินะครับ
เดี๋ยวนี้ทำทำปั๊มน้ำมันนี่เป็นเศรษฐีแบบเมื่อก่อนแถวบ้านบอกโอ้โหใครเจ้าของปั๊มนะฮะ
ไม่เป็นแล้วครับ เดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันเนี่ยอยู่ได้เพราะจริงๆต้องเรียกว่าด้วยธุรกิจเสริม
อเมซอน
ใช่อเมซอน
อะไรทำนองนี้
หรือเซเว่นเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ทำรายได้มากกว่าที่จะขายน้ำมันนะครับ
ครับ
แม้นี่จริงๆก็คือไม่ใช่ว่าบริษัทน้ำมันหรือผู้ค้าน้ำมันปั๊มน้ำมัน